รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
มาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่ง ทั่วทิศทั่วแดน ทั่วแผ่นดินไทย เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย นี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น
สวัสดีครับ ผมเป็นดินดุครับ
รัชนีมหานิยม
ครับพบกับเรานะครับในรายการ
รัชกับดุ๊ก
ออนทัวร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่ที่จังหวัดระนอง
ระนอง
ระนอง
ดูบรรยากาศสิ มีทั้งหมอกมีทั้งควัน
ใช่
ควันอะไรอ่ะ ปิ้งไก่
ใช่อาจารย์ที่นี่เนี่ยหมอกเยอะมาก
ใช่อากาศเขาดีเนาะบอกฝนแปดแดดสี่เลยอ่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มานั่งรอท่านอยู่
ท่านไหนอ่ะ
จวน
โอ้ยถ้าจวนนี่ก็แสดงว่าเป็นผู้ว่าทันทีเลยถ้างั้นเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวไปพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศกันนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมีประวัติศาสตร์
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนั่นเอง สวัสดีครับท่านสวัสดีครับโอ้ได้มาเยี่ยมท่านผู้ว่าเลย
ใช่ท่านเพิ่งย้ายมาด้วยคนที่ระนองนี่เป็นยังไงบ้างคะจิตใจนิสัยแบบตอนนี้ท่านซาบซึ้งรับรู้หมดเลยยังสัมผัสกับเขาได้
ชาวระนอง
เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ระนองเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าอยู่เป็นจังหวัดที่ประชาชนมีความสุขเป็นอันดับสามของประเทศ
โอ้โห อันดับหนึ่งรู้ไหมที่ไหน
ที่ไหน
เอ่อนครพนม
นครพนม
อันดับสองก็เดี๋ยวกันนะผู้ว่าบอกเราลืม
จำไม่ได้ละ
อันดับสามที่นี่
ฮะน่าจะพังงาจังหวัดที่สองสำนักงานสถิตินะแห่งชาติเนี่ยจะประกาศให้จังหวัดระนองเป็นอันดับสามของประเทศเนี่ยแต่ผมบอกว่าเนี่ยคือคืออันดับหนึ่งในใจของผม นะคืออันดับหนึ่งในใจของผม
การท่องเที่ยวล่ะคะท่าน
การท่องเที่ยวนี่บ้างดีกว่าครับ
คือจริงๆแล้วระนองเนี่ยก็มีชื่อเสียงมานานในเรื่องของเอ่อน้ำแร่นะครับคือเมื่อก่อนนี่ฮะใครจะมาอาบน้ำแร่เนี่ยก็ต้องมาที่ระนองนะครับแล้วก็เป็นน้ำแร่ที่มีคุณภาพมาตรฐานโลก
ไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จ
แต่ที่นี่เรื่องของธรรมชาติเนี่ย นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจในเรื่องธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยพื้นที่ของจังหวัดระนองเนี่ยมีแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เป็นพื้นที่ราบ นอกนั้นก็เป็นเนินเขาเป็นป่าไม้เป็นน้ำตกเป็นอะไรต่ออะไรที่เป็นธรรมชาติมากมายแล้วโดยเฉพาะนอกจากเราจะมีเขาแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็มีทะเลด้วยเรามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากก็อย่างเช่นที่เกาะพะยาม นะครับที่เกาะช้าง ซึ่งยังเป็นธรรมชาติอยู่มากนะครับนักท่องเที่ยวให้ความสนใจหรือว่าบริเวณเกาะที่ดำน้ำได้เกาะค้างคาวอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นเราก็มีที่ท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลาย
มาก
น้ำตกก็ใหญ่ที่สุด
สวยสวยงามมาก
น้ำตกสูงมากเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินแต่อยากรู้อีกเรื่องหนึ่งคนระนองก็ทำส่วนมากก็ปลูกอะไรกันนะคะท่านอาชีพหลักๆของเขา
ครับ
ประมงหรือว่าอะไรเอ่ย
คือระนองเนี่ยตอนยุคแรกเลยเนี่ยก็คือยุคเหมืองแร่ ที่ที่สร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาเนี่ยนะฮะที่ท่านคอซูเจียงเนี่ยมาทำเหมืองแร่ แล้วก็ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าเมืองระนองคนแรกเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเนี่ยนะรัชกาลที่สี่เนี่ยคือเมื่อก่อนก็เขาเรียกว่าแร่เมืองแร่นอง
เมืองแร่นอง
อ่าตอนหลังมาก็
นองไปด้วย
นองไปเรื่อยๆนี่ตอนหลังมาก็เพี้ยนไปก็มาเป็นระนองเนี่ยนะครับตอนหลังก็เป็นยุคป่าไม้ ก็ช่วงหนึ่งเฟื่องฟูมากก็คือสัมปทานป่าไม้เนี่ยสัมปทานป่าไม้ไม้ซุงเนี่ย นะครับเป็นป่าไม้ก็ให้สัมปทานก็มีการโค่นไม้เอาไปทำใน ธุรกิจนี้พอมายุคที่สามก็ยุคประมง นะฮะก็ทุกนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำประมงประมง
ถึงว่ามีอาหารสดๆทานเยอะแยะ
โอ้เยอะแยะแล้วปลาอร่อยอ่ะ
ยังมีเรื่องราวมากมายอยากชวนกันไปค้น
แล้วพูดถึงสินค้าโอท็อปล่ะครับของที่นี่มีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยก็คือกาหยูหวานเนี่ยนะฮะ ทีนี้กาหยูเนี่ยก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราที่ขึ้นชื่อก็คือกาหยูเผา เม็ดกาหยูเผาโดยวิธีของชาวบ้านเนี่ยขายนะครับ
ถ้าแล้วรองรับนักท่องเที่ยวได้เท่าไหร่ระนองเนี่ยฮะ
เราก็มีโรงแรมใหญ่ๆเนี่ย อยู่ สามสี่ แห่งก็มีลักษณะของรีสอร์ท นะครับ ขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยก็อีกมากมายผมคิดว่า สองพัน คนเนี่ยนะครับสบายๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยู่ตามเกาะ ก็ยังยังรับได้เยอะไปได้เยอะนะครับ
แล้วก็ยังมีพื้นที่เรากางเต็นท์ด้วย ท่านผู้ว่าบอกเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราเลือกเอาเลยเนี่ยที่บริเวณจวนท่านเนี่ย
ริมทะเล เออแล้วอย่างช่วง เอ อี ซี ล่ะครับเราจะมีการเตรียมรับมือยังไงบ้าง
เรื่องแรกก็คือเราพยายามที่จะให้ ชาวระนองเนี่ยนะครับทุกหมู่เหล่าเลยเนี่ยได้มีความรู้แล้วก็เตรียมพร้อม ในการที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วก็พยายามที่จะฉวยโอกาสนะครับในการที่จะหาช่องทางในการที่จะทำมาหากินได้มากที่สุดแล้วอย่างที่สองก็คือเราก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการสื่อสารภาษา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามีการเปิดสอนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาพม่า
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเลยก็คือการคมนาคม
อ๋อ
นะฮะ
อยากชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้
ก็นะอย่างอย่างที่บอกนะอยากให้มาเยี่ยมนะครับจังหวัดระนองนะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยที่มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยรวมทั้งท่านผู้ว่าด้วยที่ใจดีใจดี
พิธีกรก็สนุกฮะพิธีกรคุยสนุก
ขอบคุณครับ
น้องๆไร้สาระ
ก็เลยพากันสนุกไปหมดเลยครับ
ค่ะ
นะครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับท่านผู้ท่านผู้ว่าเชิดศักดิ์จำปาเทศนะครับขอบคุณท่านมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ครับ
นี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น เมืองไทย
ถ้าใครอยากจะตามรอยรัชกับดุ๊กออนทัวร์เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถกิ้งก้างมาสอบถามกันได้เลย
อืม
แผ่นดิน
ครับผมแล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ดรนพรุตเวชกุลค่ะ
และแน่นอนนะครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับ
ค่ะบริษัท Neo Life International ขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน Exact ค่ะ
นิตยสาร Leader Time
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ True Move H สาม จี Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ Hero Tab แท็บเล็ตดีๆที่ใครก็เป็นเจ้าของได้
ช่องสยามธุรกิจ Channel ค่ะ
และ
กระทรวงมหาดไทยค่ะ
ครับผมวันนี้เราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ